จีนประเทศแห่งการลอกเลียนแบบทำไมวันนี้กลายเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรม รวมถึงเป็นผู้นำทางด้านไลฟ์สดจนใครๆก็ทำตาม หยุดค่ะ ถ้าคุณกำลังบอกว่าจีนเนี่ยคือของก๊อปทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะทั้งโลกเนี่ยต่างจับตามองไปที่จีนว่าเป็นผู้นำทางด้านอีคอมเมิร์ซนะคะที่ล้ำหน้าไปไกลมากๆ รวมถึงไลฟ์ของจีนค่ะใครๆก็ทำตามนะคะ เดี๋ยวมาดูเหตุผลกันว่าทำไมทำตามจีนแล้วถึงปังค่ะ ตาแดน วันนี้ Digital Shortcut นะคะ ขอมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องไลฟ์ขายของของจีนกันหน่อยค่ะ ว่าทำไมเนี่ยเขาพัฒนากันไปไวเหลือเกินนะคะทำให้ทุกคนเนี่ยจับตามองแล้วก็พยายามทำตามเขาจากไวรัลคอนเทนต์ตัวนี้
10块，
10块，
38，
38，
10块。
10。
包邮到家。这是啥呀？真毛器呀，5块9发6卷。
นะคะหลายๆคนก็อาจจะเห็นนะคะว่าโอ้โหเป็นกระแสที่รวดเร็วมากนะคะหลายคนก็หยิบจับมาทำตามนะคะทำให้เกิดเป็นไวรัลขึ้นมาค่ะและตอนนี้นะคะจีนเนี่ยต้องบอกว่ายืนหนึ่งในเรื่อง live commerce และก็ e-commerce ค่ะแต่ก่อนที่จะไปดูนะคะว่าทำไมเราจะต้องเลียนแบบพี่จีนต้องไลฟ์แบบพี่จีนแล้วมันดียังไงนะคะขอพูดถึงเรื่องจีนเซินเจิ้นก่อนแต่ก่อนเราก็จะนึกว่าเอ้ยงานก๊อปต้องจีนจีนเซินเจิ้นคุณภาพอาจจะไม่ดีใช่ไหมคะแต่ต้องบอกว่าที่จีนเขาได้ดีทุกวันเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาก๊อปมาก่อนนั่นเองค่ะแต่เทคนิคที่เขาใช้นั่นคือการ copy and develop ไม่ใช่ copy paste นะ copy แล้วทำให้มันดีขึ้นด้วยค่ะทุกวันนี้นะคะโลกผู้นำเนี่ยจะต้องจับตามองพี่จีนเลยค่ะว่ามีการเคลื่อนไหวปรับตัวอะไรบ้างนะคะโดยเฉพาะคู่แข่งทางการค้าที่สำคัญของจีนนั่นคืออเมริกานั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็น Meta หรือทาง Apple เองนะคะก็มองว่าพี่จีนค่ะคือคู่แข่งของเขาอะไรที่โลกตะวันตกทำแล้วดีนะคะพี่จีนจะทำทันทีเลยแซงหน้าหรือไม่ก็ตีคู่นะคะทุกวันนี้นะคะพี่จีนของเราเนี่ยก็ได้ทดลองทำเนี่ยระบบ 6G แล้วนะเพื่อเตรียมตัวรับมือการรวมกันของโลกเสมือนและโลกจริงค่ะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี AR VR ต่างๆหรือถ้าเกิดใครดูนะคะโหเว่ยนะคะที่แบบตีตลาดออกไปทั่วโลกก็โดนอเมริกาเนี่ยสกัดกั้นโดยทางอเมริกาก็อ้างว่าทางจีนเนี่ยได้มีการมาแฮ็กระบบของเขานั่นเองความจริงเป็นยังไงเราไม่รู้หรอกแต่ที่แน่ๆทุกคนนะคะกลัวจีนค่ะจะเห็นว่าจีนเนี่ยก็มีแพลตฟอร์มต่างๆนะคะที่ให้ประชาชนของเขาเนี่ยใช้เองไม่ใช้ของอเมริกานะเพราะเขากลัวว่าอเมริกาค่ะจะมาล้วงข้อมูลประชากรของเขานะคะที่เราเห็นว่า TikTok โตแบบก้าวกระโดดนะคะสิ่งนี้ทำให้เปลี่ยนพฤติกรรมการเสพคอนเทนต์ของคนทั้งโลกเลยนะคะและเป็นตัวที่ขับเคลื่อนทำให้แพลตฟอร์มต่างๆมีการอัปเดตบางคนอาจจะบอกว่า TikTok Copy Snapchat ของอเมริกานะคะแต่ว่าถึงจะ Copy หรือไม่ Copy ถ้าเขา Copy เขาก็ Copy and Develop จนได้ดีเห็นไหมพี่จีนเราเก่งมากๆเลยค่ะและจีนนะคะก็ยังเป็นฐานการผลิตสำคัญนะคะของแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น Apple Tesla แบตเตอรี่รถยนต์ EV นะคะ Volvo และชิปเทคโนโลยีต่างๆนะคะทำให้เขาเนี่ยมีโน้ตฮาวที่สำคัญมากๆของอุตสาหกรรมหลากหลายทั้งโลกนี้ค่ะ และประเทศจีนค่ะก็ได้ใช้เทคโนโลยี AI มาพัฒนาเกี่ยวเรื่อง e-commerce นะคะ รวมถึงใช้เทคโนโลยี Deepfake ในการทำหน้าเสมือนคนนะคะ มาพัฒนาการ live ขายของของเขาด้วย นอกเหนือจากนั้นนะคะ พี่จีนไม่ได้ใช้ AI แค่ live ขายของนะ ยังเอามาไลฟ์แบบแทนผู้ประกาศข่าวนะคะ มาอ่านข่าวอุตุนิยมวิทยาใด ๆ ด้วย อีกหน่อยในทีวีที่เราเห็นตามจอต่างๆตามจอมือถือ จะไม่ใช่คนอีกต่อไปค่ะ สิ่งที่ทำให้ไลฟ์ของจีนนะคะ เติบโตอย่างรวดเร็ว นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยอยู่ในประเทศอยู่แล้ว แล้วสามารถ copy and develop ได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงเขามีประชากรเนี่ยที่เยอะมากๆทำให้เทรนด์ต่างๆเนี่ยเติบโต exponential อย่างรวดเร็วค่ะ และวันนี้ค่ะ Zoe Digital Shortcut ขอบอกเทรนด์นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะตามเทรนด์ของพี่จีนไม่ให้ตกนะคะ ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันโต่วอินมาเลยค่ะ คล้ายๆกับ TikTok ในไทยเนี่ยแหละค่ะ คุณจะได้ไปดูเทคนิคการทำคอนเทนต์ของเขา การไลฟ์ของเขาว่าเขาทำไง หรือสินค้าไหนที่กำลังมานะคะ เป็นเทรนด์ จะได้เอาสิ่งนี้มา copy and develop อีกทีหนึ่งค่ะ สิ่งสำคัญที่หลายคนไม่รู้นะคะ คือจีนเนี่ยเขาตั้งเป้าเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมจริง ๆนะคะ สังเกตจากแบรนด์ BYD ที่หลาย ๆ คนรู้จักกันนะคะ เขาก็เป็นผู้นำในการผลิตรถ EV แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยอดส่งออกเนี่ยสูงกว่าเทสลาที่เป็นคนเปิดตลาดนี้ซะด้วยซ้ำค่ะ หรือข่าวที่โหมกระแสกันมาก ๆ เลยค่ะว่า TikTok เนี่ย Copy Snapchat ปัจจุบันนะคะ จีนก็ได้ทำให้เห็นแล้วว่าเขาคือผู้นำไม่ใช่ผู้ตามค่ะ ก็ไม่แปลกนะคะที่ตอนนี้เนี่ยจีนเนี่ยได้สร้างการยอมรับให้กับคนทั้งโลกแล้วว่าเขาเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมจริง ๆ ค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ หลายคนฟังมาจนจบคิดว่าเฮ้ยก๊อปเลยดีกว่า ต้องระวังเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ สิ่งที่โซอี้พยายามบอกเล่าทุกท่าน นั่นคือเทคนิคต่างๆ ที่เราสามารถ copy and develop ได้ ใครทำแล้วดี เราเอาสิ่งนั้นมาทำตาม พัฒนาต่อยอดให้เหมาะกับธุรกิจของเรา ให้เหมาะกับลูกค้าของเรา ให้เหมาะกับตลาดของเรา นั่นคือหัวใจสำคัญในการทำธุรกิจค่ะ และถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังทำธุรกิจนะคะ และอยากจะประสบความสำเร็จแบบ shortcut ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ โซอี้ Digital Shortcut ค่ะ ที่จะมาแบ่งเรื่องราวในการทำธุรกิจ การสร้างแบรนด์ และการตลาดให้กับทุกท่านค่ะ